ถ้าไม่เอาอย่างนี้แกจะไปเอาไหนอะ ไฟไม่มีนะ
เออนี่จะไป นี่เช้านี่เหรอ มึงจะเข้าไป
มาแล้วไป
นี่
ไอ้คนหลังน่ะไม่ใส่ไม่เปิด
มีแมสใส่คาง
มันก็ชัดเหมือนกันนะเนี่ยนะ
ใส่อะไรล่ะ
ใส่แมสที่คาง
ไอ้คนขาวเนี่ยไอ้คนหน้าเนี่ย
ใส่เม็ดติดหน้า
นี่จะถอดนะ นิดนึง
หน้าชัด
ย่องย่อง
เพราะว่ามันเหมือนมันเคยมาหรือเปล่าแบบเนี้ย
มันเจาะจงเลยอ่ะ
ห้องใครห้องเราเหรอ ใช่ไหม เออมันมามันปกติมันไม่ใช่ว่าโจรทั่วไปนะโจรทั่วไปมันไม่จะไม่ถอดหมวกนะ ไม่ถอด
ใช่ครับ
ผมดูกล้องแล้วคิดอะไรรู้ก็มาถอยรถให้คนเนี้ย
นี่ครับนี่ เขาก็มาถอยให้
3 โมง
เป็นเนียนเลย
โอ้ยใคร
ใส่แมสที่คาง
มีอะไรใคร
เสื้อฮู้ด
ไม่มีนะคะเพราะว่าเห็นที่ของหนูเอาไปด้วย
แล้วก็น้องได้ก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่
ได้งานห้องเลยต่อ
มีแค่สองห้องไม่ได้กับห้องห้องของหนู
หรอกก็คิดว่าคนมาข้างบน
ห้องแรก
ห้องแรกเขาไม่ได้เสียหายอะไรเพราะว่าเขาใส่
พักหนึ่งอ่ะไอ้คนข้างบนนี้จะลง
ไป
อ๋อ
จอด
เนี่ยมองกล้องเลย
ออก
มีเขาเลยนะ
มีห้องเดียวเนาะ
มี
ห้องเป็นห้องเลขที่เท่าไหร่
เห็นหน้าเลย
ห้อง
202
202
ไอ้หมวกอะ
รอ รอไอ้ข้างบนลง
เนี่ยมันไม่ใส่หมวกแล้วก็เดินไปรอเลย
น่าลงแล้ว ไปเลยเดินไปเลย มันสูงเลยคนเนี้ย
ไม่หรอก
เอานั่งลองนั่งนี่ก่อน
ไปกับใคร วัดโพธิ์ทองบน
เออมึงไปทำอะไรเนี่ย
สากรสาม
มึงเลิกมึงเสพยาอยู่ปะเนี่ย
ไม่ผมไม่เสพแล้วนะครับแต่ก็ยังมีอยู่ครับ
เออมีมั้งล่ะ
แล้วมียาบนโต๊ะมีไหม
ไม่มีครับ
มึงไปกับใครที่สอนมึงอ่ะ
เนี่ย มึงไปกับใคร
มึงไปกับใครเร็วๆกูคุยกับรองนายมึงแล้ว
ก็หน้ามึงเนี่ยมีอะไรเงี้ย
เพื่อนครับ
เนี่ย
ใครอ่ะเพื่อนอยู่ไหน
อยู่ตรงไหนพาไปหามันไป
อยู่จุดไหน
ไอ้นี่มันชื่ออะไร
อันนี้ไม่มาครับเขาโดนไล่ออกวันนี้ครับ
อยู่ไหน
มันอยู่ไหนอะมันพักอยู่ไหน
ผมไม่รู้เขาบอกเขาอยู่นวมินทร์ครับ
มึงมีเบอร์มันป่ะ
มันชื่ออะไร
ไม่มีครับ ไลน์ครับ
ชื่ออะไรมันชื่ออะไร
สมบูรณ์ครับ
นามสกุล
อภิรักษ์
แล้วมันทำบริษัทเดียวกับมึงป่ะ
ใช่
ใช่ครับ
ชื่ออะไรนะสมบูรณ์
เดี๋ยวผมโทรหาแก
เอา นั่นแหละเดี๋ยวรถ แล้วมึงได้ทรัพย์สินอะไรมาบ้าง
ไอ้เหี้ย
วันนั้นผมไม่รู้ครับผมไม่ได้เลยครับ
มึงขึ้นไปกับมันเนี่ยมึงไปกับมันมึงไป
มึงไปกี่ครั้ง มึงไป2 วันติด
2 วันติดเลยมึงอย่าไป
วัดโพธิ์ทองบน สากรสามก็ไปรถมึงคันนี้เออ
คุยตรงๆดีๆนะ
ใช่ครับใช่ครับ
กูคุยนายมึงนะไอ้เหี้ยร้องเปล่าอ่ะ แล้วมันจะไปเหี้ยอะไรไม่เลิก
ผมไม่เคยทำนะพี่
ไม่ทำแล้วไปมันทำไม
ทำเหี้ย
ผมมีแค่เสพเฉยๆครับ
อ่ะ
ไม่ใช่ก็มึงไปกับรถมึงไปกับมันเนี่ย โอ้โห
มึงเขียนวันนี้เออมึงต้องใส่วันนี้เพราะวันนี้มึงเขียน เนี่ยเออใส่ไปเนี่ยไล่หมดเลย
แต่วันก่อเหตุเปลี่ยนเฉยๆแค่นั้นเองครับ
มึงดูให้ ตีหนึ่งตีหนึ่งครึ่งตี 1:30
เดี๋ยวผมปิ้นให้ เดี๋ยวผมปิ้นให้
นี่ที่เขียนเหมือนกันเนี่ย
ครับครับครับ ครับนี่
แค่นั้นเอง
เขียนเลย
แล้วมึงก็เขียนเหมือนกัน
เนี่ยถูกต้องเปลี่ยนแค่เปลี่ยนวันใช่ป่ะ
ค่อยๆเขียน
เนี่ยเขียนตามเนี่ยเหมือนกันแต่มันไอ
ยืนอยู่ถามผู้กัดที่ถอดเสื้อดำมาแล้วผู้กัด
เขียนมันเข้า
อ๋อ
ตื่นหรือยังเนี่ย ฮัลโหล ไม่พี่ก่อเหตุอะไรยังไงพี่
ก็ผมเป็นคนขับรถครับ
เป็นคนขับรถ
ใช่ครับผมขับรถไปใช่ครับแล้วให้เขาสอนครับ
ใครสอน
แล้วเขาก็ เป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งครับ
อืม
แล้วเขาก็ลงไปครับผมจะรอข้างนอกครับ
อืม แล้วก็คือวางแผนกันมาก่อนแล้วหรือยังไง
มาละ
ไม่ครับไม่ได้วางแผนครับบางทีเขาก็จะชวนมาครับถ้าชวนมาไปไปก็ไปครับ ก็ขี่บางทีผมก็ไม่รู้เรื่องก็ไป
อืม
ขี่รถไปครับ
พี่ทำงานเป็นอะไร
เป็นรปภครับ
ที่ไหนครับ
อยู่เมืองทองครับ
อืมแล้วเพื่อนที่ไปก่อเหตุอะเป็นรปภเหมือนกันไหม
ครับผม แล้วตอนนี้เขาโดนไล่ออกไปแล้วครับ
อืมก่อเหตุมาแล้วกี่ครั้งเนี่ยพี่
แค่ ครั้งสองครั้งสามครั้งสองครั้งสามครั้งครับ
สองสามครั้ง
ประมาณ ครับ
แล้วจุดที่เลือกหรือจุดที่จะไปก่อเหตุนี่เป็นอะไรเป็นหอพักเป็นห้องหรืออะไร
ไม่ทราบครับอันนั้นเขาเป็นคนตัดสินใจครับผมจะไม่รู้เรื่องเลยครับ
อืมอ๋อเพื่อนเป็นคนชวน
ครับ
เอาแล้วทำไมพี่ไป
ด้วยความอยากได้เงินครับมันมีเงินเติมน้ำมันกินข้าวอะไรครับแค่200-300บางทีผมก็แปลว่าผมไม่มีเงินครับ บางทีเขาได้มาเขาไปเอามาให้ผมผมก็เอาอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม แล้วไปนี่ได้เงินมาประมาณเท่าไหร่ยังไงบ้าง
ก็หลักร้อยครับส่วนมากหลักร้อยไม่ถึงพัน
ลักษณะก่อเหตุเราไปก่อเหตุยังไงงัดหรือไปปีนหรือไปขโมยอะไร
ก็ ไม่ ส่วนมากผมจะนั่งอยู่ข้างนอกครับจอดรถเสร็จแล้วก็อยู่ที่รถครับแล้วเขาก็จะเป็นคนจัดการเองครับผมจะนั่งรอครับขับรถอย่างเดียวครับ
แล้วเขาบอกไหมเขางัดอะไรยังไง
ไม่เชิงครับบางทีประตูมันก็จะเข้าง่ายครับบางทีส่วนมากครับประตู
คือตามหอพักเหรอพี่
ก็ประมาณนะครับสมมติห้องเช่าอะไรเงี้ยครับ
ห้องเช่า
ถ้ามีคีย์การ์ดก็จะเข้าไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วแต่ครับ
ประจำวันยังไงวันที่ 15
ก็คือเราขับวนๆเลือกหออะไรหรือยังไงพี่
มันอยู่ที่เขาตัดสินใจครับไม่ได้วนครับบางทีผมก็ไม่รู้ครับบางทีก็เดี๋ยววนกลับก่อนอะไรเงี้ยเจอนี่เจอนี่อะไรเงี้ยจอดนี่จอดนี่จอดนี่อะไรเงี้ย
อืม สาเหตุที่ต้องขโมยเพราะ
ด้วยความที่ว่าผม ไม่มีเงินด้วยครับ ผมด้วยความสาเหตุ
เงินเดือนออกยังไงอะพี่
แต่เงินเดือนเยอะนะครับเงินเดือนผมเยอะครับแต่คือบางทีหนี้มันก็เยอะแม่น้องผมเคยเป็นหนี้มาก่อนอะไรต้องมาใช้หนี้
ใช้หนี้นอกระบบอะไรเงี้ย
ไม่นอกระบบก็คือบางทีในระบบด้วยแล้วก็รถเพิ่งเลิกกับแฟนเมื่อปีกว่าๆ
รายจ่ายเราเยอะ
ก็เยอะพอสมควรครับ
มีพี่น้องเยอะไหมกี่คนที่บ้านไม่ที่เราต้องจ่าย
มีน้องคนนึงครับ มีน้องชายคนหนึ่ง
อืม
อยู่ในบ้านกี่คนอ่ะ
ก็มีทั้งหมดตอนก็มีแม่พ่อเลี้ยงแล้วก็น้องครับ
อืม
แต่ส่วนมากเขาก็ทำงานกันครับ
แล้วเราไอ้นั่นหรือเปล่าเรากินเหล้าเราอะไรป่ะหรือเราเล่นการพนันไหม
กินครับ ไอ้การพนันก็มีเล็กน้อยครับ
มีไปเล่นบ้าง
ครับแค่หลักร้อย200ครับ
เล่นอะไร
เพราะผมไม่ได้มีเงินครับเป็นพวกสล็อตครับไม่โทรศัพท์ครับครับ
สล็อต หรือยังไงเหรอทำไมถึงงั้น
กลัวครับ บางที
ไม่บอกเขาว่าอย่าไปทำเลยไม่ดีบอกเพื่อนหรืออะไรเขาชวนเราก็ไปเราไม่กลัว
ไม่
อ่ะแล้วเพื่อนที่ไปด้วยชื่ออะไรเพื่อนที่ไปด้วยชื่ออะไร
ชื่อสมบูรณ์ครับ
ทำอยู่รปภด้วยกันป่ะ
ใช่ครับ
ทำมากี่ปีแล้วเนี่ยพี่พอ
รปภใช่ไหมครับที่นี่4 ปีแล้วครับ
โอ้ 4 ปีแล้ว
4 ปี ครับ
เพิ่งมาก่อเหตุปีนี้เหรอพี่หรือไง
ใช่ครับครั้งนี้ครั้งเดียวเลยครับ
เหรอ
สำหรับผมนะครับ
อืม
ครับ
ไม่เคยมีประวัติ
ก็เคยมีแค่เสพเฉยๆครับเสพยาแค่ครับ
อ๋อ ตอนนี้เราเสพอยู่ไหม
ก็มีครับ
อืม
ครับ
เงินที่ได้เอาไปซื้อเกี่ยวกับพวกนี้บ้างไหมเนี่ยพี่
นิดหน่อยครับส่วนมากจะเอาไปซื้อกินครับเพราะผมชอบกินครับ
เที่ยวพวกไอ้นี่เปล่าพวกผับเผิบอะไรเงี้ยแล้วก็ว่ากันไปมีตังค์เราไปเที่ยว
ก็ร้านเหล้าอะไร
ร้านเหล้า
แต่ไม่ค่อยเข้านะครับส่วนมากแต่ในนานๆครั้งเงินเดือนส่วนมากใช้เงินเดือนตัวเองไปครับ